เล่าเรื่องหลวงพ่อ EP10 บันทึกของท่านผู้เฒ่า ตอนที่ 1 ท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย บัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีล สมาทานพระกรรมฐานแล้ว การสมาทานพระกรรมฐานใช้อารมณ์แน่นอนหรือเปล่า อันนี้จะต้องคำนึงไว้เสมอว่า อิมาหังภควาอัตตภาวังตุมหากังปริจจชามิ ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำนี้หากว่าท่านทั้งหลายเผลอไปสร้างความชั่วคือละเมิดพระธรรมวินัยส่วนใดส่วนหนึ่งเข้า ก็แสดงว่าท่านทั้งหลายปฏิญาณเปล่าไม่ได้มีความหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภิกษุสามเณรอุปสมบทบรรพชาเข้ามาแล้วก็ไม่มีความหมายอะไร กลายเป็นคนหลอกลวงโลก ทำลายความสุขของชาวบ้าน ที่เราเรียกตามภาษาชาวบ้านว่า ล้างผลาญทรัพย์สินชาวบ้านโดยใช่เหตุ ฉะนั้นในฐานะที่ท่านบวชเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ จงเอาน้ำใสๆใส่ขัน เมื่อน้ำนิ่งแล้วก็จงมองดูเงาไว้เสมอว่าเวลานี้เราหัวโล้น คิ้วไม่มี หนวดไม่มี มองดูกายครองผ้าเหลือง มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราเป็นปูชนียบุคคล เป็นบุคคลที่ชาวบ้านเขาเคารพบูชา เขาต้องทำตนให้เสมออย่างนั้น อย่าทำตนให้เลยไป เพราะพระธรรมวินัยบทใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักของเราฟังกันอยู่เป็นปกติ อย่าให้ไกลจากจริยาวัตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งนี้ไม่ควรเราไม่ทำ สิ่งนี้ควรเราทำ คันถธุระวิปัสสนาธุระทำเสียให้ครบ นี่การพูดอย่างนี้ไม่ใช่เร่งรัดให้คนนั้นทำงานคนนี้ทำงาน แต่ว่างานของเรามีอะไรบ้าง เราควรจะรู้ตั้งใจช่วยกันทำงานเป็นการบริหารตนไปในตัวเสร็จ สำหรับวันนี้ก็จะขอนำปฏิปทาของท่านผู้เฒ่ามาเล่า หลังจากที่ท่านได้ลาจากพุทธภูมิแล้ว ตอนนี้ท่านอย่าลืมว่าท่านผู้เฒ่านี่ฝึกมาหมดทั้งกรรมฐาน 40 ในมหาปฏิปทานสูตร แล้วยังมีคิริมานนทสูตร แล้วยังมีสูตรต่างๆอีกมากมาย ที่เนื่องด้วยการปฏิบัติในปฏิปทา รวมความว่าท่านเป็นคนตะกะ กระมัง ตะกะในการศึกษา ตะกะในการประพฤติปฏิบัติ แต่ว่ากำลังใจส่วนนั้นยังมีความปรารถนาในพุทธภูมิอยู่ จิตก็มีความมุ่งหวังอย่างเดียวคือ ทรงฌานสมาบัติในพระกรรมฐาน40ในมหาสติปัฏฐานสูตร ในคิริมานนทสูตร ทุกอย่างที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรก็ดี ในอาทิตตปริยายสูตรก็ดี ในอนันตลักขณสูตร ในธรรมนิยามก็ดี รวมแล้วสรุปเอาใช้หมด ทุกอย่างเพื่อเป็นการรักษากำลังใจ สิ่งที่ท่านไม่ลืมก็คือความตาย เพราะจิตใจเราพร้อมไปด้วยเมตตาบารมี แต่ทว่าอย่าลืมผู้ปฏิบัติในสมณธรรมขององค์สมเด็จพระชินสีห์เขาจะสนใจแต่คนดีเท่านั้น เรื่องคนเลวอย่าไปอ้างนะว่าตอนนี้ ตอนนั้นตอนนี้เคยให้ข้าวให้น้ำ ตอนนั้นมันเป็นเรื่องความดี ถ้าตอนเลวเขาไม่คบแล้วก็อย่าไปว่าเขา ด้วยพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานันทเสวนาปูชาจะปูชนียาตัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง การไม่คบคนเลวหนึ่ง การคบแต่คนดีหนึ่ง การบูชาบุคคลที่มีความดีควรบูชาหนึ่ง จัดว่าเป็นอุดมมงคล นี่เป็นคติของท่าน แต่ทว่าท่านก็ลองทุกอย่าง คนที่เขาว่าเลวลองคบดูซิจะดีไหม เอาดีไม่ได้แน่ เพราะเจ้าคนเลวนี่เขาคบมันสร้างสรรค์ความเลวของมันไว้มาก มันไม่ยอมใครความเลวเมื่อพิสูจน์แล้วว่าคบคนดีมีความสุข บูชาความดีของบุคคลผู้มีคุณมีความสุข ฉะนั้นจึงได้ตัดสินใจว่า อาหารของคนเลวเราไม่พึงปรารถนา แต่ต้องการแต่อาหารของคนดี ถ้าในถิ่นใดไม่สามารถจะมีคนดีเราจะอดตาย ยอมอดตายดีกว่า ดีกว่าที่จะกินข้าวของคนเลว เพราะเกรงว่าความเลวจะติด มันจะติดมาจากไหน เพราะอาศัยข้าวเป็นสื่ออาหารเป็นสื่อ เขาก็จะถือว่าเขาเลี้ยงดูปูเสื่อให้มีความสุข นี่คนเลวที่ต้องการจากเรานั่นก็คือความเลวให้เราทำลายพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คตินี้ขอท่านทั้งหลายจงใคร่ครวญดูว่าที่ท่านผู้เฒ่าคิดอย่างนั้นน่ะมันผิดหรือมันถูก จะสังเกตดูได้ว่าท่านจะไม่ค่อยสุงสิงกับคนที่มีจริยาเลว หรือว่าบุคคลที่เข้ามารบกวนในการเจริญสมณธรรม ท่านจะกระโชกกระชากให้โกรธไว้เสมอ เพราะคนเลวโกรธเสียได้ดี ไม่มารบกวนทำลายความดีที่จะพึงสร้าง นี่เป็นปฏิปทาอย่างหนึ่ง และนอกจากสูตรทุกอย่าง กรรมฐานทุกอย่างที่ทรงแล้วอย่าลืมว่ากรรมฐาน40อย่างเดียวก็เหลือแหละ แต่ว่าท่านองค์นี้ไม่มีคำว่าพอ มีอะไรที่องค์สมเด็จพระจอมไตรว่าดีลองหมด ลองให้หมด ไหนๆตั้งใจเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้วมันไม่ต้องลงทุนลงรอนอะไร นี่เป็นกำลังใจของท่านผู้ประพฤติปฏิบัติ แล้วสองในวิชชาสามและห้าในอภิญญาหกซ้อมหมดไม่เหลือมีอะไรบ้างไม่ยอมให้เหลือ การปฏิบัติเอาชีวิตเป็นเดิมพันมีกำลังใจอย่างเดียวว่าทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างในพระพุทธศาสนาคำว่าไม่สามารถจะไม่มีสำหรับเรา ถ้าสิ่งที่คนอื่นทำได้เราทำไม่ได้ยอมตายดีกว่า ร่างกายไม่มีความหมายในเมื่อเรามันเลวเราก็ไม่ควรอยู่ให้มันหนักแผ่นดินเปลืองอาหารชาวบ้านเปลืองทรัพย์สินของชาวบ้าน นี่กำลังใจของท่านที่บอกไว้อย่างนี้ก็เพราะว่าปฏิปทาของท่านตอนหลัง ท่านจะสงสัยตอนนี้เข้าจุดเครียดจุดเครียดว่าตอนนี้เป็นตอนที่เราจะเห็นได้ว่า เป็นจริยาการปฏิบัติมันมีความหนักมาก คือว่าจะต้องถูกเร่งรัดเพราะอาศัยที่ตนลาจากพุทธภูมิ คำสั่งพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นคืนที่สอง จากองค์สมเด็จพระประทีปแก้วทรงยอมรับการลาจากพุทธภูมิ พระองค์ก็ทรงมีพระบัญชาว่าเธอต่อไปหลังจาก4 ทุ่มจงเลิกรับแขก เข้าห้องบูชาพระฉันจะมาสอนตามเวลา คำสั่งต้องเป็นคำสั่ง ตามปกติท่านก็เป็นคนเคร่งครัดในเวลาอยู่แล้ว ขึ้นชื่อว่าเวลานี่ให้เคลื่อนไม่ได้ ถ้าเคลื่อนคลาดกันสักวาระหรือสองวาระก็ต้องเลิกคบทันที ถือว่าคนเลวประเภทนี้ไม่ควรจะคบเอาไว้ ฉะนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสั่งก็ปฏิบัติตามทันที เพราะเป็นของหายาก ถ้าคนเขาลองถามมาได้ เขาคงจะถามว่า พบพระพุทธเจ้าได้อย่างไร นี่คุยตามปฏิปทาของท่านเราไม่กลัวใครว่าบันทึกมาว่าอย่างไรก็ว่าไปตามบันทึก ที่ว่าไม่กลัวไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้อ้างตัวเป็นท่านผู้นั้นว่าตามบันทึกของผู้นั้น แล้วก็จงอย่าลืมว่าวิชชาสามอภิญญาหกและสมาบัติแปดท่านคล่องทุกอย่าง การจะพบกับใครก็เป็นของไม่ยาก จะพบกับเทวดาจะพบกับพรหมพบกับพระอรหันต์ที่นิพพานไปแล้ว จะพบกับพระพุทธเจ้าก็พบได้ ถ้าไม่แน่ใจก็เชิญทำให้ได้พิสูจน์กันตามนี้ มาเจริญวิชชาสามให้เกิด ทำอภิญญาให้เกิด ดูทีว่าจะพบได้หรือไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ละก็อย่าเพิ่งไปนั่งสงสัยนั่งวิจารณ์ไอ้สันดานเลวมันจะเผาผลาญจิต เมื่อองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรท่านตรัสอย่างนั้นจะเข้าห้องตามเวลาหรือก่อนเวลานิดหน่อยเหลือเวลาอีก15 นาทีเข้าห้องบอกแขกเลิกปิดประกาศว่านับตั้งแต่ตอนนี้จะเลิกตั้งแต่ เวลา 3 ทุ่มครึ่งใครจะไปหรือไม่ไปก็ช่าง เข้าห้องปิดประตูลงกลอนนอนสบาย เข้าไปก็บูชาพระรัตนตรัยทำวัตรตั้งกำลังใจไว้ในจุด ทรงสมาธิถึงเวลา4 ทุ่ม ตรงก็ปรากฏว่ามีฉัพพรรณรังสี ก็ปรากฏเป็นพระพุทธ รูปเป็นพระรูปพระโฉมของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้พระองค์ทรงมีพระบัญชาว่าเธอจงเอนกายลงไป นอนในลักษณะสีหไสยาสน์ ทรงจิตเป็นสมาธิ ท่านว่าอย่างไรก็ทำตามนั้น ท่านว่าอย่างนั้น ต่อไปเข้าอภิญญาผลสมาบัติ คำว่าอภิญญาผลสมาบัติ บางทีท่านทั้งหลายจะไม่เข้าใจว่าสมาบัติที่พึงได้ถ้ามีอภิญญาผสมก็ใช้กำลังของอภิญญาเข้าร่วมด้วย พูดอย่างนี้เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตามไม่อธิบาย ใครอยากจะรู้อาการเป็นอย่างไรก็เชิญทำอภิญญาให้ได้แล้วจะรู้เรื่อง จะมานั่งสอนกันตอนนี้ไม่มีทาง เมื่อเข้าอภิญญาผลสมาบัติเต็มอัตราแล้ว ถอยมาอยู่อุปจารสมาธิทรงสั่งให้ทำจิตเข้าถึงสมาบัติ8 จิตทรงตัวดีแล้วถอยมาเข้าอุปจารสมาธินี่เป็นจริยาของท่านผู้ทรงอภิญญา ถ้าหากว่าเป็นจริยาของเราก็รักษาลมหายใจเข้าออกใช้กรรมฐานที่เรามีความคล่องรักษาอารมณ์ให้สบาย จิตเป็นสุขที่สุดที่จะพึงได้ในวันนั้น หลังจากนั้นก็พิจารณาวิปัสสนาญาณ พอเข้าอภิญญา ผลสมาบัติตั้งจิตตรงอยู่ประมาณ1 ชั่วโมง ถอยหลังมาถึงอุปจารสมาธิเข้าจิตตั้งแต่ฌาน1 2 3 4 5 6 7 8 หยุดอยู่ที่ฌาน8อยู่ประมาณ1 ชั่วโมง ถอยหลังมาอยู่อุปจารสมาธิตอนนี้มีกำลังตั้งมั่น จิตทรงตัวเหมือนกับเสาหินที่ปักไว้ มีอารมณ์เบาใจโปร่งมีความสุข ตอนนี้ตนเองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงมีพระพุทธฎีกาว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเธอจงคิดตามฉันพูด นี่ฟังให้ดีนะ แทนที่ท่านจะสอนให้คิดเองท่านว่าจงคิดตามฉันพูด แล้วก็ตรัสช้าๆเบาๆว่า สัมภเกสี การลาพุทธภูมิคราวนี้ของเธอก็มีประสงค์จะตัดกิเลสให้เป็นสมุเฉทประหาร คนที่จะตัดกิเลสให้เป็นสมุเฉทประหารได้นั้น ต้องมีจิตใจเข้าถึงอริยสัจ ถ้ามีอารมณ์ไม่มั่นคงในอริยสัจไม่มีทางที่จะบรรลุได้ อริยสัจสี่คือ 1 ทุกข์ 2 สมุทัย คือเหตุให้เกิดทุกข์ 3 นิโรธ ความดับทุกข์หรือทุกข์ดับ 4 มรรค ได้แก่ ปฏิปทาถึงความดับ อริยสัจทั้งสี่กิจ ที่จะพึงทำให้มีสองคือ ทุกข์กับสมุทัย เพราะคำว่ามรรคได้แก่ศีล สมาธิ ปัญญาเราทรงอยู่แล้ว สิ่งที่จะต้องหาใหม่นั่นก็คือหาทุกข์ให้พบ และก็ทำลายต้นเหตุของทุกข์ให้ได้ ท่านตรัสแล้วก็ถามด้วยว่าคำว่าทุกข์หมายความว่าอย่างไร ท่านผู้เฒ่ากล่าวในบันทึกของท่านว่า ทุกข์หมายถึงสิ่งที่เราจะต้องจำต้องทน เพราะมันมีการฝืนอารมณ์ การใดที่ก็ตามจะเป็นศีลก็ตาม จริยาก็ตาม การสัมผัสก็ตาม ถ้ามันฝืนอารมณ์สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ท่านบอกใช่แล้ว การคิดอย่างนี้ถูกตรงตามเป้าหมายที่พระอรหันต์เขาคิดกัน ตามบันทึกของท่านบอกว่ารู้สึกว่าตัวมันอยากจะลอย เพราะคำชมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่หากันได้ยาก แต่ทว่าการชมของท่านจะชมใครบ้างไม่สำคัญ ท่านบอกว่าพอได้รับคำชมเท่านั้นมันเกือบจะเป็นอรหันต์เสียเวลานั้นใจมันชุ่มชื่น มองหาทุกข์จากคำข้าว จากข้าวคำเดียว พระองค์ก็ตรัสต่อว่า สัมภเกสี จำให้ดีว่าอะไรมันเป็นทุกข์ เธออย่าเพิ่งหาทุกข์ที่มันจะสำคัญน้อยหรือสำคัญมากก็ตามที่มันอยู่ห่างตัว อันดับแรกจงมองหาทุกข์ของคำข้าวเสียก่อน ข้าวหนึ่งคำที่เจ้าบริโภคเข้า ข้าวมันมาจากความสุขหรือความทุกข์ ท่านผู้เฒ่าได้บันทึกไว้ว่าได้กราบทูลไปว่า มาจากความทุกข์พระพุทธเจ้าข้า ท่านทรงแย้มพระโอษฐ์ เธอรู้แต่ทว่ายังรู้ไม่ละเอียด เธอจะรู้แต่เพียงว่าอาหารที่เธอบริโภคเข้าไปนั้น กว่าที่เธอจะได้มา เธอต้องเดินไปบิณฑบาต และชาวบ้านเขาจะเอามาใส่บาตรได้ เขาต้องหุงหาอาหาร ต้องหุงหาทำให้สุกไว้ก่อน ปกติเธอมีอารมณ์รู้เพียงเท่านี้ การรู้เพียงเท่านั้นยังมีความดีน้อยเกินไปที่จะเป็นอรหันต์ คนที่เขาจะเป็นอรหันต์ได้นั้น เขาไม่คิดแค่นั้น อารมณ์คิดแค่นั้นมันยังสั้นยังหยาบเกินไป ถ้าจะพึงได้ก็เพียงอริยะขั้นต้นคือพระโสดาบันขั้นสัก ตขัดตุง แต่ถึงจะได้ก็ช้าเต็มที่ เพราะอารมณ์อย่างนี้ยังหยาบมาก ตอนนี้เมื่อกี้มันจะลอยเพราะโดนชมจะลอยเพราะโดนตะลุมพุกตีหัว ตอนนี้ทรุดลงมาทันที แล้วพระองค์ทรงทราบ ทรงแย้มพระโอษฐ์ให้ชื่นใจว่า ไม่เป็นไรสัมภเกสี พ่อมาคราวนี้หวังจะสงเคราะห์เธอให้เข้าถึงจุดตามที่เธอประสงค์ เธอไม่ต้องหวั่นไหวในถ้อยคำของพ่อ พ่อพูดให้เธอมีความเข้าใจเท่านั้น ไม่ได้ประณามว่าเธอเลว จงฟังต่อไป คำข้าวคำเดียวมันทุกข์หนักเหลือเกิน มันทุกข์มากยากที่จะเปลื้องให้พ้นได้ จงคิดตามนี้ว่า ข้าวก่อนจะสุกเขาทำอย่างไรบ้าง ข้าวก่อนจะสุกชาวบ้านต้องหุงให้สุก อาการจะหุงให้สุกเขาทำอะไรบ้าง 1 ต้องเอาข้าวสารมาใส่หม้อ 2 ต้องหาน้ำมาใส่หม้อ ในข้าวสาร 3 ต้องหาหม้อมาเป็นเครื่องรองรับ 4 ต้องมีเตา 5 ต้องมีเชื้อเพลิง แล้วก็ต้องนั่งคุมดูว่าข้าวจะต้องให้สุกขนาดไหน จะให้อ่อนหรือแข็งขนาดไหน อาการที่ต้องทำอย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์ พระองค์ตรัสถาม ท่านผู้เฒ่าบันทึกไว้ว่าเป็นความทุกข์พระเจ้าข้า ท่านตรัสถามว่าทุกข์เพราะอะไร ท่านผู้เฒ่าตอบว่า ทุกข์เพราะต้องใช้กำลังกายเหนื่อย แทนที่จะมีเวลาพักผ่อนนอนให้สบายต้องไปทนทุกข์ทำกิจการนั้นๆ เพื่อเลี้ยงร่างกายซึ่งมีสภาพไม่เที่ยง พระองค์ก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ว่าเข้าใจถูกแล้ว เพราะอาการอย่างนี้ อาการเข้าใจอย่างนี้อารมณ์มันต้องทรงตัว ไม่ใช่ว่าจะมีการรู้สึกอยู่ในขณะหนึ่งของหนึ่งวัน ต้องมีความรู้สึกอย่างนี้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง หรือเวลาที่กำลังตื่นอยู่ เวลาที่จะหลับก็ต้องหลับไปด้วยอารมณ์อย่างนี้ถึงรู้จักว่าแม้แต่ข้าวคำเดียวในปากมันเริ่มทุกข์ เรากินเข้าไปแล้วมันทุกข์ ทีนี้ก่อนที่จะได้กินชาวบ้านเขานำมาด้วยความทุกข์ เราจะหาข้าวมากินได้เราก็จำเป็นจะต้องเดินไปหาเขา การเดินไปฝนตกแดดร้อนเหน็ดเหนื่อยยุงริ้นกัดดีไม่ดีก็ถูกสัตว์เลื้อยคลานกัดถึงแก่ชีวิต เป็นอันว่ากิจคือการบำรุงบำเรอร่างกายนี่มันเป็นอนิจจัง มันไม่มีความเที่ยงไม่มีการทรงตัวแล้วมันก็เป็นทุกข์ ถ้าเราเอาจิตเข้าไปเกาะมันเป็นโรคานิทังเป็นรังของโรค โรคภัยไข้เจ็บนี่มันเบียดเบียนเป็นปกติธรรมดา มันสร้างความทรมานให้แก่จิต ในที่สุดมันก็เป็นอนัตตาต้องสลายไป แต่ในเมื่อมันยังไม่พังเราก็จำจะต้องเลี้ยงมัน ที่เราต้องลำบากยากเข็ญก็เพราะร่างกายที่มีสภาพไม่ทรงตัว ร่างกายที่มีสภาพสับปรับ ถ้าเป็นคนก็คบไม่ได้เพราะเลี้ยงไม่เชื่อง เห็นได้หรือยังว่าร่างกายมันนำมาซึ่งความทุกข์ ร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์ลืมแล้วหรือยัง ท่านบอกแล้วให้คิดตามท่านพูด ท่านไม่ได้ให้ตั้งหน้าตั้งตาจำตามสัญญาให้ใช้ปัญญาคิดตามที่ท่านพูด ท่านผู้เฒ่าตามบันทึกว่า เห็นแล้วพระพุทธเจ้าข้า ก็ทรงมีพระพุทธบัญชาว่า อย่าเห็นแต่เวลานี้เวลาเดียวนะ ฉันสอนอะไรก็ตามเธอต้องจำต้องคิด ต้องพิจารณาให้จิตทรงตัว 24 ชั่วโมง ฟังอย่างนี้แล้วอึดอัดใจมากไหม พวกเราที่ฟังนี่ไหวไหม คิดไว้บ้างหรือเปล่า หรือคิดแต่เพียงอยากดีอยากเด่น อยากจะดูโทรทัศน์ อยากจะฟังวิทยุ อยากแต่งตัวให้มันโก้ อยากจะมีความร่ำรวย อยากจะแสวงหาทรัพย์สินโดยไม่ชอบธรรม หรือว่าอยากจะสึกไปแต่งงานมีลูกมีเมียกับเขา มันจะได้มีความสุขเอาอย่างไรกันแน่ เป็นอันว่าคำข้าวคำเดียววันนี้มันก็ไม่จบ มันจะจบได้อย่างไร พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ดีกว่า มองดูเวลาเหลือนาทีเดียว เอาเท่านี้ก็แล้วกัน เอาทุกข์เบื้องต้น ความจริงคำว่าทุกข์นี่สอนยันตีสองทุกคืน ใช้เวลาการสอนอยู่1 เดือนย้อนไปย้อนมาเรื่องทุกข์ แต่ว่าตามบันทึกของท่านนี่จะมาพูดให้เต็มไปทุกคำนี่มันเป็นไปไม่ได้ เหลือวิสัยที่จะบันทึกท่านก็บันทึกย่อเอาไว้ เอาละบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลายมองดูก็หมดเวลาแล้ว วันนี้ก็ขอฝากทุกข์ไว้กับท่านว่าท่านทั้งหลายจงพยายามทรงทุกข์ไว้ในจิต ว่าจิตที่เรามีชีวิตอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกมันเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่ใช่ความสุข ท่านจะรักทุกข์หรือรักสุขก็เป็นกิจของท่านต่อแต่นี้ไปขอท่านทั้งหลายให้ตรง ตั้งกายให้ตรงทรงจิตให้มั่นจะยืนก็ได้นอนก็ได้เดินก็ได้ตามอัธยาศัยนำเอาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรในด้านของสมาธิหรือวิปัสสนามาพิจารณาจนกว่าจะเห็นว่าสมควรแก่เวลาของท่าน